มิตรสหายสายหลังคันนะครับ วันนี้นะเว็บกลับมาที่อ่างห้วยเฮียนะครับ ตำบลสูงก้อยนะครับอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย EP 3ครับ มาจนได้นะครับ หลังจากที่เรามาเยือน ประมาณเกือบ เดือนกว่าแล้วนะครับที่ไม่ได้เข้าหมายนี้นะครับ วันนี้ก็มาติดตามดูนะครับ วันนี้นะเว็บจะมีผลงานฝากนาหรือเปล่านะครับได้ข่าวว่าหมายนี้ปลาจีนเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนที่เรามาครั้งหลังสุดนี่ EP 2 ก็ไซส์อยู่ประมาณ 2.5 ถึง 2.7 นะวันนี้นะเว็บมาวันเสาร์ที่ 13 นะเป็นวันเด็กพอดีนะ ก็ ให้เด็กมีความสุขนะครับ ในวันเด็กวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันนิดนึงนะครับแล้วก็ ครับมาลุยกันเลยครับ
ครับก็หลังจากเดินทางจากเชียงรายมาถึงที่หมายก็ประมาณราวๆ ตี 3นะครับ ตอนนี้ก็ อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับเรามีมวลอากาศหนาวนะครับ เราเตรียมอุปกรณ์กันสักหน่อยนะครับแล้วก็ วันนี้เดินทางมากับ คุณรองและก็นักกบนะสองท่านนะครับก็ เช้าเราก็จะตีเกมปลาลอยนะครับ ก่อนอื่นก็ ก่อไฟก่อนนะครับ รู้สึกว่าค่อนข้างจะหนาวนะครับ ก่อไฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปปั้นเหยื่อกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ใช้ตัวลำบ่มชีพไม้แตก นะครับ สำหรับการตีทุ่นลอยปลาจีนนะครับ ใส่เฉพาะลำขาวนะครับ แล้วก็ปั้นนะครับ หุ้มตะกร้อนะครับ ตอนเช้าหน้าเว็บก็จะลงตีทุ่นก่อนนะครับ5 คันเบ็ดนะครับ สำหรับหมายห้วยเฮียบนะครับรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ5 คัน300นะครับไม่เกิน5 คันเบ็ดนะครับต่อวันนะ ห้ามนอนนะครับ เว็บก็จะมาลื้องานปลาจีนอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ระดับน้ำค่อนข้างจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเขามีการปล่อยน้ำให้กับ ชาวนานะครับเพื่อทำนาด้านล่างนะครับระดับน้ำลดลงจาก EP 2 ที่เรามาเยอะเลยนะครับ ลงไปประมาณเกือบ2 เมตรนะครับ เดี๋ยวก็ ตีทุ่นรอไปเลยครับ ใกล้ฟ้าสางละนะครับ
สวยเลย
แตกแล้วครับช่วงเช้ามาละ1แต้มนะครับตัวนี้
ประมาณ
เช้ามืดเลยนะครับก็เกือบ6 โมงเช้าแล้วนะครับ นี่นะครับ ไซส์ก็อยู่ราวๆขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับไม่มากครับตัวนี้ไซส์ประมาณ2โล นิดๆนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ ช่วงเช้าอากาศค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เว็บก็เก็บบรรยากาศมาฝาก น้าๆเพื่อนๆนะครับ
อันนี้กินอะไรครับแล้วก็
ข้าวต้มครับ
ข้าวต้ม
เร่งไฟหน่อยครับเร่งไฟหน่อย หิวแล้ว
ต้มครับต้มเช้า อืดไปหน่อย เป็นไรครับชอบแบบนี้ชอบแบบคลุกคลิกครับ
ครับหลังจากทานข้าวเสร็จก็เริ่มลงเหยื่อกันต่อนะครับ ตีทุ่นลอยปลาจีนกันต่อนะครับ วันนี้มีหน้าสปริงเวย์หน้าอ่างก็มีประมาณ 5-6 ลายนะครับ ตัวนี้ก็ติดต่อนะครับหลุดไปนะครับ ค่อนข้างเงียบนะครับวันนี้นาน เว็บก็เตรียมคันหน้าดินมาด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะ เพราะหมายนี้มีนวลจันทร์นะครับที่เคยได้นะครับ เดี๋ยวนะเว็บก็จะอาจจะเก็บทุ่นออกนะครับ ให้เหลือประมาณสัก3คันแล้วก็ ลงตี หน้าดินอีก2คันนะครับ เดี๋ยวเรามาตีหน้าดินกันนะครับลงหน้าดินกันนะครับ
ยัง ปลาทุ่นลอยนะครับปลาจีนกินแค่2ตัวนะครับได้แค่ตัวหนึ่งนะครับ เว็บเลยปรับเกมมาลงหน้าดินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ ลำบ่ม สุด2ปลารวมนะครับลำบ่มหน้าดินนะครับของเชียงรายฟิชชิ่งจะทำงานหรือเปล่านะครับ ลงหน้าดินดีกว่า
ครับไม้แรกเลยนะครับลงได้สักพักนะครับ เสียงสัญญาณก็ดังขึ้นนะครับเพื่อนๆ
พุทธ เจ๊
คิดจังไง
โอ้ดังเลยครับอาดินครับเพื่อนๆมาครับ หาแล้วนวลจันทร์น้องนวลน้องนวล ใส่เนี่ย ก็
เบาได้เบา
เอาได้เบาครับนวลจันทร์ครับนวลจันทร์เพื่อนๆ เอ้า
โอ้เดี๋ยว
ลาบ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  นี่
ออกไปเที่ยวฟรีคนเดียว
สำเร็จครับ
คนที่ผมหูเป็นคนที่นั่ง
นี่ครับเพื่อน แตกแล้วนวลจันทร์
บอกเขาไม่อะไร
ใสสวยครับ
ได้กิน หัวเดียว
ไปนะ
นี่
มันก็
ด้าน
ถึง
นี่เป็นเล็กตัดแล้วเป็นจัก
กล้องกับมีไข่กดสักคำ
ก็ล็อกทิ้งไว้ เอาละน้อย
ปลานวลจังครับ
จัน ของน้อง
เล่นรถด้านดินดีก้า
ดูถูกกันเนี่ย ถูกมัน
โอ้ของไอ้อะนี่ใช่ของไอ้
เป็นไงอ่ะ
ไม่ใช่มันหมูไอ้มากมาย
ตัวกันสดมันจะน้อยหนำมันไอ้นั่นมันทำงานหน
อุ้ย
บ้านผมเนี่ยผมก็
ขอเดียวเกี่ยวปาก
ขอเดียวเหรอ
แห้ง
เดี๋ยวนะ
หน่อยได้มาแต่เฮ้ย ทั้งบอกมา จะล่ามทิ้งอย่างเดียวเชือกมัดไม่เชือกอันนี้พอ
สวยงามครับ
ลุ่ม
นวลจันทร์
ลงหมดละงานปุ๊บ วางมัดบมได้ไป ฮะ ไอ้นี่หน่อย ไอ้นี่หามานั่นน่ะ เส้นใหญ่สี่ตัวสี่ตัวดีลุ่มหำของวะ
2 โลป่ายครับ2 โลป่ายนะ
เราคนลองไง
คนหลอกดาว
เราก็มาล่าปลาจีนกันต่อนะครับ ก็หวังทั้งสองทางครับทั้งหน้าดินแล้วก็ตีทุ่นลอยนะครับ ก็วางทุ่นไว้3คันเบ็ดนะฮะ ปลาจีนตอนนี้มี1แต้มนวลจันทร์1แต้มนะครับ ช่วงเช้า เดี๋ยวต้องหาปลาจีนเพิ่มนะครับ พยายามกันต่อไปนะครับ
หน้าดิน หน้าดินกับ หน้าดินตรงนี้เหมือนกันเก็บแต้มหนึ่งละแล้วก็ ลงทุ่นด้วยครับสองอย่างสองอย่างบาทวันนี้
ไปแล้วเพื่อน ไปแล้วระวังอาหารระวังอาหารคว่ำ ไปแล้ว เอียงซ้ายหน่อย มาเปล่า ติดอะไรไหม ขึ้นมา อย่าไปโดนหน้าดิน ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ แรงดึงค่อนข้างเยอะ มานี่ เริ่มเล่นทุ่นอีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวลองจะเปลี่ยนหรือเปล่า มา เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปล่ามันจะติดเลยอะเหมือนจะติดอย่าง ขวางมาหรือเปล่าครับ หนักเหลือเกิน อะไรหนักอะไรครับเนี่ย ขวางมาหรือเปล่า โดนสายอะไรมาเนี่ย ขวางมาเนี่ย โดนเกี่ยวตัวมั้งครับ เนี่ย ขวางมาจริงๆครับ อันนี้เกียร์ ตัวนี้ใหญ่ครับ โอเคขอบคุณครับกบครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ไซส์สวยนะเพื่อนนะ น่าจะมี สาม ตัวนี้น่าจะมีสามเพื่อน แต้ม ตัวนี้น่าจะมี3 โลนะเพื่อน ตัวนี้ใหญ่ นี่ไซส์ดำเลย ตัวดำเมี่ยมเลยครับเพื่อน โอ้ เกี่ยวตัวนะ
นี่ครับเพื่อน วันนี้ไซส์สวยนะ นี่นะ
พี่น้อง
กูลองเปลี่ยนใจมา นี่ผมเปลี่ยนก็นี่ นี่ผมเปลี่ยนวะ ยากกับสู้อะ
สาม จันนะเพื่อน
กูใช้เขาดูแล้ว นี่นะครับ ครับ นั่งนอนอยู่นั่นแหละ ปากเขาตูดแล้ว
นะครับ ตามล่าต่อไปนะครับ
ได้ล่ามนะ เดี๋ยวมาล่ามรวมกันนี่ดีกว่านะ มีอีกสองแต้มนะ เป็นแต้มนวลจันทร์กับปลาจีนนะ เนี่ย ไปรวมกัน ปลาจีน นวลจันทร์ เอาลูก ไม่เอา บ่เอา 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 บึดป้อจะถ่ายรูป ป้อมาล่ามด้วยกัน มันจะได้ถ่ายรูปงาม สี่แต้ม ขายปลาก่อนนะ นี่ได้สามตัว สามตัว สามตัว นักกบขึ้นมาเลยจ้า
นี่ 500 มันได้อะเนาะ
เกี่ยวข้าวเหนียวนะแก มา
ก็ช่วงบ่ายๆ นะครับ มีชาวบ้านขึ้นมาซื้อปลานะครับ น้าเว็บก็จำหน่ายไปเลยนะครับ เพราะว่าปลาจีนได้มาอยู่สามตัวนะครับ ขายตัวละ 50 บาทนะครับ ให้ลุงแกเหมาไปเลยครับ สามตัว 150 นะครับ เงินที่ได้ก็เอาไปคืนค่ากับข้าวค่าเบ็ดให้กับพ่อตานะ วันนี้พ่อตาพามานะครับ 150 บาทนะครับ ยังไม่คืนทุนนะ ยังไม่คืนทุนค่าเบ็ดนะวันนี้ แต่มีนวลจันทร์หนึ่งตัวนะครับ ไว้ไปทำน้ำยากินที่บ้านนะครับ
เดี๋ยวลุ้นต่ออีก เย็นๆ นี้อาจจะได้สักสามแต้ม อ้อ ซื้อป๋า 300 บ่ต้องได้จ่อมละ ให้กระสอบไป ครับ วันนี้ก็เก็บไปได้ทั้งหมดสี่แต้มนะครับ แล้วก็มีก็จำหน่ายนะครับที่อ่างเลยครับ มีลูกค้ามาซื้อไปแล้วนะครับ ก็ขายไปได้ 150 บาทนะครับ ค่าเบ็ด 200 วันนี้ก็ยังขาดทุน 50 บาทนะ ไม่เป็นไรครับ ได้กำไรชีวิตไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็มีปลาเหลือไปกินที่บ้านอีกตัวนะครับ เป็นปลานวลจันทร์นะ ถือว่าวันนี้ทำได้นะ ทำทั้งหมดได้สี่แต้มนะครับ ปลาจีนสามแต้ม แล้วก็มีหน้าดินนวลจันทร์อีกหนึ่งแต้มนะครับ สำหรับลำบ่มชิปไหนแตก แล้วก็ลำบ่มหน้าดินสุดสองนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ สำหรับมิตรสหายสายหลังคันนะครับ เชียงรายฟิชชิ่งแชนแนลออนทัวร์นะครับ ก็ EP หน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ หมายหน้าดินนะครับ น่าจะเป็นที่หนองผำนะครับ ตำบลแม่ข้าวต้มนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ก็จะเปิดประมาณต้นเดือนกุมภานะครับ เดี๋ยวน้าเว็บจะพาเข้าหมายนะครับ หมายนี้สนุกแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับวันนี้น้าเว็บขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ช่วงเก็บคันเบ็ดนะ น้าเว็บเจอปัญหาเรื่องถอดคันไม่ออกนะครับ เพราะช่วงเช้าอากาศค่อนข้างเย็น แล้วก็ช่วงบ่ายอากาศร้อนนะครับ คันมันจะติดนะครับ เหมือนว่ากาไฟมันขยายตัวนะครับ เดี๋ยวน้าเว็บมีวิธีแก้นะครับ แนะนำให้กับสายหน้าดินนะ มือใหม่นะครับ มีวิธีแก้นะครับ ถ้าดึงไม่ออกแล้วก็อันตรายนะครับ วิธีแก้ก็คือเดี๋ยวเราจะนำคันเบ็ดนะครับ ไปแช่น้ำนะครับ ไปแช่น้ำไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะครับ ถ้าถอดไม่ออกนะ อย่าพยายามหมุนนะครับ อย่าพยายาม ถ้าดึงไม่ออกอย่าพยายามหมุนไกด์หมุนอะไรนะครับ อันตรายเกี่ยวกับไกด์นะครับ งั้นเราต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเอามาดูกันนะครับ เว็บจะไปแช่ไว้สัก 5 นาทีนะครับ หรือถ้าใครมีน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งก็เอาประคบจุดต่อคันเบ็ดได้นะครับ แต่น้าเว็บจะใช้วิธีธรรมชาตินะครับ เอาคันไปแช่น้ำไว้นะครับ สัก 5 นาทีนะครับ เราก็เก็บสัมภาระอื่นไปนะครับ นี่นะฮะ น้าเว็บก็จะนำช่วงข้อต่อนะครับ ช่วงที่เราเสียบคันนะครับ เป็นคันสองท่อนนะฮะ หลังจากแช่สักพักนะครับ เราก็นำขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ผ้านะครับ หุ้มที่ไกด์นะฮะ แล้วก็ดึงนะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะออกอย่างง่ายดายนะครับ ลองไปทำดูนะครับ วิธีนี้นะครับ ถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับ สำหรับสายหน้าดินมือใหม่นะครับ โอเคครับ